หยุดทุกความกังวลใจในการเลี้ยงลูก Babi Mild Ultra Mild กลุ่มผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพื่อทารกตั้งแต่แรกเกิด จัดงานเสวนา ผิดหรือถูก เลี้ยงลูกแบบไหนเสริมพัฒนาการลูกดีที่สุด เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยชวน 4 สุดยอดคุณหมอ พร้อมคุณแม่เซเลบริตี้และบล็อกเกอร์คนดัง กระตุ้นความเชื่อมั่นให้คุณแม่เลี้ยงลูกอย่างมีความสุข ตามสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่เข้าใจธรรมชาติของลูกได้มากที่สุด และสำหรับงานในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณโอปอปานิสรา มาเป็นผู้ดำเนินรายการ และ 4 สุดยอดคุณหมอ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงอุมาพรตรังคสมบัติ แพทย์หญิงสาวภาพรจินดารักษ์ ทันตแพทย์หญิงจีรภาประภาสพงศ์นายแพทย์ธีรชัยตันสันติวงศ์มาร่วมแชร์หลากหลายสไตล์การเลี้ยงลูก และ confirm ว่าจะเลี้ยงอย่างไรก็ไม่มีผิดไม่มีถูก พร้อมถ่ายทอดสดผ่านแฟนเพจ Babi Mild Thailand เพราะ Babi Mild เชื่อมั่นว่า ธรรมชาติดีที่สุด และคนเป็นแม่ย่อมเข้าใจธรรมชาติของลูกตนเองได้มากที่สุด